เฮ้ยวันนี้เจ้าป้าเรามาด้วยป่ะ ดีเจ ดีเจตายดีเจตาย
อย่าเกียร์นะไม่ลงเวทีนะครับไฟกระดูกนักดนตรี
สาดีเนี่ย สาดีเนี่ย สาดีเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาบน อย่าอยู่บนถนนขึ้นมา อย่าบันต้องขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ จะเป็นในเวลาพิการนะ เด็กกันหน่อย
มาขึ้นมา ขึ้นมาบนฟุตบาท
โยโย่โยโย่ หมดแรงกันแล้วแน่เลย ถ้าอย่างแรงไม่หมดแสดงออกเลยเร็วแรงไม่หมดแสดงออกเลย เออเออ เออ ไปชู แน่แน่นอนเลย แหม่ใส่สตั๊ดมาเล่น Songkran ด้วย
ขึ้นมาจากถนนนะครับ
สาเนี่ย
ขึ้นมาอย่างนี้ครับ
สานี่เนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมาบนฟุตบาทอย่าไปอยู่บนถนน
สานี่เนี่ย
ขึ้นมาบนฟุตบาทอย่าไปอยู่บนถนน
ว่าชูว่าชู
ต้องยังอีกนิดยังอีกนิด
เอาไฟไฟ ไฟ set up นะครับ ขอ sound เพิ่มหน่อยนะครับข้างบนล้นแล้วครับ เดี๋ยว